โอ้ย บ่ทันจักดอก
ใหญ่สุดบ่นี่
บ่แล้ว คันใหญ่มันสิบอก
ใหญ่สุด ข้อโต
ข้อจมสิ
มีกำยัง 2 นิ้ว
บ่แถว
เออ สักประมาณ
แถวผู้น้อยว่าสุดยอดนะ สุดยอดใหญ่แหละซั่น มา
ลูกเบี้ยน่ะมันหลาย
ระดับอาจารย์มัน
เด้อ ผู้ใดเด้อ นี่เด้อ นี่
เยี่ยมเสด็จที่เขาเอาคลิปหั่น
จะล้างไฟไหมล่ะ ยังไง
โอ้ยผู้นี้จ้อยบ่ยาก
กลัว
ลวกเอา ลวกเอา จะเผาอะไร ลวกเอา ลวกขูดก้นออก
ก้อนแบตบอม
โอ้ย เอาออกเลยที่ว่าตุ่มนกนี่หำ เดี๋ยวโค้มตุ่มนกมึงไรนี่
พุ่นเอาไปปงไว้พุ่น มองคนบ่ปากขวบพุ่นนะ ไปตั้ง
บ่ ข่อยสิไปต่อนกเลย
ไล่กับบุ้ยปีนั่นหั่น
ข่อยสิได้กลับเมือ
พี่ข้อมัน
มันเป็นคนเคิงมันหลายคน
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไผก็อยากคู่คน
ของแท้นี่ เสียงดง
ความหมายว่า